คลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการเตรียมรถนะครับ เอารถเวฟเนี่ยเดินทางไกลนะครับ เดินทางไกลนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะต้องเตรียมตัวยังไง รวมถึงคลิปนี้ผมจะพาน้องลี่ไปตกแต่งติดทั้งไฟติดทั้งแคชบาร์กัน ซึ่งเวอร์ชันนี้คือเสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราย้อนไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวก่อนเดินทางนะครับผมจะมาเพิ่มความสว่างให้กับไฟรถนะครับที่ ซี วี จี Motorbike นะครับ มาติดตั้งไฟประจำนะครับ รอบนี้ก็เอาน้องลี่มา พี่ชิวสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
อ่า มีรถเต็มบ้านเลยนะครับ
เอ่อเตรียมจำหน่ายออกนะ
สวัสดีครับ
แต่กทเหมือนกันหมดนะดูดูดู
เฮ้ย เออเลขเหมือนกันหมดเลย
สองเก้าหกเก้า
โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้รถผมทำอะไรบ้างนะครับบาย
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ ผม ซี วี จี Motorbike ครับ
ซี วี จี Motorbike ครับผม
ผมช่างชิวนะครับ อันนี้
ช่างเอิร์ธครับ
ช่างเอิร์ธลูกชายผมเอง
ครับ
ก็เดี๋ยวเตรียมจะถ่ายทอดแล้วก็สืบทอดธุรกิจเพิ่มเติมขยายตัวออกไปนะ
จริงๆก็ได้มาประมาณนึงแล้วแต่ว่ารู้สึกว่ายังอยากจ้อแจ๊ะอีกนิดนึง
โอเค ได้เพิ่ม ครับผม
ครับ
โอเค ร้านเราก็ทำเกี่ยวกับพวกไฟสปอตไลท์นะครับ เกี่ยวกับระบบไฟมอเตอร์ไซค์ทั้งหมด จะติดแตร
ครับ
จะติดไฟ จะติด power outlet ก็เราจัดให้ได้หมด บริการของเราก็มีทั้งติดตั้งในกรุงเทพ แล้วก็ในต่างจังหวัดด้วยนะครับ
อืม
ใครสนใจที่อยากจะติดตั้งก็ใช้บริการเราได้นะ
เรียกว่าติดตั้งที่บ้านเราอ่า
อ่า
ก็คือที่หน้าร้านกับติดตั้งนอกสถานที่
อ่า คราวนี้เราแนะนำทีมงานไปแล้ว คราวนี้ก็คือจะเป็นช่างเอิร์ธ
ครับ
เขาก็จะติดตัวผม เวลาไปติดตั้งงานข้างนอก จะถอด จะถอดชุดสีตาอะไรเนี่ย ก็จะจะเน้นงานทางด้านนี้ ส่วนทีมงานด้านในนะครับ ก็จะมีช่างนัทนี่จะเน้นทางด้านเทคนิคทำสายฟงสายไฟนะ แล้วก็เจโนครับ แอดมินของเรา ใครอยากได้ราคาดีๆ ต้องจีบเจนกเอาไว้ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันทีนี้วันนี้ก็คือเกมวันนี้อยากมีโจทย์ให้เรานะ จะติด สาม คู่
อืม
นะ ก็จะมี แอล สี่ แซด แล้วก็จะมีไฟที่น้องเกมหามา แล้วก็มาติดไฟตัว
อืม
เอ็กซ์ หนึ่ง ก็ฟังก์ชันจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไหนๆมาแล้วก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะถ่ายทำเรื่องตัวข้างในด้วยว่ามันกว้างแค่ไหน ข้างในจะมีพื้นที่เยอะมาก สามารถติดแตรได้ ก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้างั้นก็ทำแตรสองระบบไปเลยดิ เผื่อไปเข้าไปในตะลงตลาดก็บีบปิ้นปิ้นใช่ไหมเวลาจะไปถูถนนใหญ่ออกวิ่งวิ่งสายเอเชียบ่อยผมเห็นอยู่
อืม
อ่า
ก็บีบแตรเป็นแตรดังได้
โอเคครับ
นะครับ แล้วก็มี power outlet ติดตั้งให้เวลาที่จะเดินทางไปไหนก็จะกล้อง GoPro หมดแบตหมดก็เสียบเอา
โดยสรุปก็คือติดไฟสามคู่ติดแตรซึ่งแตรเนี่ยจะเป็นสองระบบสองระบบนั่นหมายถึงเสียงเก่ากับเสียงแตรใหม่ที่เป็นเสียงดังๆ
ครับ
กับอย่างที่สามก็คือจะเป็น Quick Charge เอาไว้ชาร์จแบตเวลาที่เราไปต่างจังหวัด
อ๋อที่ร้านตอนนี้มีไฟเยอะมากครับก็เดี๋ยวพาไปดูที่ตัวรถแล้วกันนะครับที่เราติดตั้งไปแล้วก็จะเป็นตัว ยู เก้า นะครับตัวนี้ก็โมโตโวผมก็เอาไว้ใช้งานต๊อกแท็บต๊อกแท็บทั่วไปแต่ตัวนี้มันก็จะมีพวกฟังก์ชันต่างๆนะครับอย่างคันนี้เวลาเราเปิดไฟสปอตไลท์ใช่ไหมครับมันก็จะมีเปิดปิดได้ แล้วก็เวลาที่เราบีบแตรนะครับอันนี้ผมมีระบบปิดเสียงด้วยนะคือถ้าเกิดว่าเรากดเปิดสวิตช์ใช่ไหมบีบแตรมีเสียง เนี่ยอ่า <laughs> มันก็จะเป็นเป็นอย่างนี้ซึ่งเราปิดได้นะปิดได้เราปิดได้พอปิดแล้วเราก็กดไฟสามารถทำเป็นไฟพาร์ทนี่แหละอ่านี่เห็นไหม แต่ถ้าเกิดเรากดค้างนะบีบแตรค้างอ่ะมันก็จะเป็นไฟกระพริบให้ด้วยอันนี้ไว้เดินทางฟังก์ชันรุ่นใหญ่ๆเขามีไฟกระพริบกันหมด หรือจะไปเตาะเตาะไฟก็ได้คล้ายๆกันนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้น ยู เก้า ตัวนี้เป็น เอ็ม สาม ห้าสิบวัตต์ ห้าพัน ลูเมนเหมือนกันนะเซตไว้คือต่ำขาวสูงขาวเหลืองเราต้องการให้แบบเติมแสงเข้าไปเพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะไปเดินทางต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยเราใช้คันนี้ในการติดตั้งด้วยหรือว่าจะเป็นพวก X-Max ของที่ร้านก็ ติดตัวเล็กก็พอแล้วก็ X-Max ของผม ตัวนี้ เอ็กซ์ หนึ่ง ตัวนี้คู่บนนะเพราะว่าแสงเยอะก็ยิงไว้ข้างบนส่วนตัวนี้คู่ล่างก็เอาไว้ส่องถนนแหละเคลียร์ทาง
อันนี้จะเป็น สี่สิบ วัตต์ สี่พัน ลูเมนส่วนอันนี้ของที่ร้านจะเป็น
อ่าสี่พันใช่
สามสิบ วัตต์ สามพัน ลูเมนนะครับผม
อ่านี่วงจรไฟกระพริบ สำหรับลูกค้าที่แบบอยากได้วงจรไฟยิงแบบตะกี้เนี่ยคือจริงๆแล้วไอ้วงจรแบบนี้เรามาทำกับ Forza ได้แล้วนะครับเพราะว่าเราคิดวงจรเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะบีบแตรแล้วไฟสปอตไลท์ติดก็ทำได้หมดแล้วตอนนี้ไม่มีปัญหาไม่มี error ขนาด บี เอ็ม ยังทำได้อะไม่มีโค้ดอะเราทำได้อยู่แล้วเรามีทั้งปลั๊กตรงรุ่นด้วยนะของ บี เอ็ม ดับเบิลยู จัดให้ได้ขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็ถึงเวลา ขั้นตอนการเก็บสายนะครับ
เรียงสายไฟ
โอ้เยอะมาก แต่แบบเก็บเรียบร้อยมากเลยอะ
ก็เรียงให้มันเรียบร้อยหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยว มันกลายเป็นหยักไย่
เรียบร้อยนะครับสำหรับน้องเชอรี่ผมนะครับนี่อ่ะทีนี้มาดูราคาเริ่มต้นของไฟที่จะมาติดอะครับ
ชุดไฟ ก็ร้านเราตอนนี้มีไฟอยู่ทั้งหมดแปดรุ่นนะ แปดรุ่นก็ถือว่าเยอะแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าจะมาสมทบอีกประมาณ สี่ห้า รุ่น
โอ้
สำหรับรุ่นใหญ่ นะครับก็ของไฟเราก็เดี๋ยวจะไล่ให้ฟังเลยก็เริ่มต้นตั้งแต่ สามพัน ลูเมน สามสิบ วัตต์ เริ่มต้นก็ราคา สามพันห้าสิบ บาท
อ๋อ
นะก็ไล่ขึ้นไปเลย สี่สิบ วัตต์ก็ สามพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบ วัตต์ก็จะมี สอง ราคา สี่พันสองร้อยห้าสิบ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็มีพวก ยู เก้า แสงกว้างก็ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็พวกที่เป็น Future Eye หรือว่า พวกที่มี controller ในตัวนะครับ อย่าง Future Eye สี่พันสองร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้เป็นดวงใหญ่นะ รวมค่าติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พวก เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เอส ตัวเล็กนะครับ ตัวนี้ก็รวมติดตั้งก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ ราคามันต่างกันนิดหน่อย เพราะว่า body มันทำเป็น ซี เอ็น ซี แต่งานสวยงานเนี้ยบ แล้วก็ Forza Gen สาม Gen สี่ ยึดได้ครับ เรามีขายึดข้างแก้วให้ หรือแม้กระทั่งในชุดมันเองก็มีครับ สบายใจได้ เราติดตั้งใช้ระบบ relay control ทุกอย่างเลย แต่ระบบเดียว เก้าร้อยห้าสิบ สองระบบก็
อ่า
หนึ่งพันสามร้อย สำหรับคนที่ขี่เวฟนะ เวฟรุ่นนี้นะ ก็สามารถติดตั้งแต่สองระบบได้
อ่า
นะครับ คันนี้เลยพื้นที่เยอะ
ใช่
น้องเกมเขารู้แล้ว
ใช่ปียี่สิบสามนะ
ปียี่สิบสามข้างหน้านี่เหลือเหลือเพียบเลย
ใช่
สามารถติดแต่ได้ติดไฟโอได้หลายชุดเลย
เดี๋ยวไปเติม แคชบาร์ อีกนิดนึง
อ่าตัวนี้ก็ทำไว้ก่อน
อ่าแล้ว
จริงอันนี้ยังไม่ครบ เพราะว่าจริงๆมันมีไฟสามคู่ แต่ว่าอันนี้ติดแค่สองคู่ก่อน เพราะว่าแคชบาร์
เนี่ย
ยังไม่เสร็จยังไม่ครบ
ครับครับแล้วก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่า
นี่สวิตช์นะ เนี่ยเอาไว้เล่นมาคอสได้
อ่า
ปรุน
<laughs> เอาหน้าเจ็บเจ็บข้างเดียว เจ็บข้างเดียว
ครั้งเดียวนะ
มีแต่ด้วยนะ นี่แต่สองระบบแล้วนี่สวิตช์พาร์ทอย่าลืม
แต่เออ เออมีสวิตช์พาร์ทด้วย
ครับ
ครับครับ
เฟียว
โอเคฝากแล้วกันถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมา
ครับ
นะครับ จะต่างจังหวัดกรุงเทพบอกมาเลย เดี๋ยวแอดมินเราจัดการให้เคคิวให้
อ๋อโอเคเลยครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยคร
ขอบคุณมากครับผม
ครับสวั
ับ
ก็ใครสนใจทักมาครับ
สดีครับ
เนี่ยครับผมอยู่ที่ร้านด็อกเตอร์ไบค์นะครับ มาจัดโซ่ O-ring ของ อาร์ เค นะครับนี่ ตอนนี้ใส่ สิบห้า สามหก อยู่นะครับสำหรับสเตอร์หน้าหลัง เบอร์เดียวกันนะครับทุกคน สี่สองศูนย์ แต่ว่าอันนี้เป็นข้อหนานะของ อาร์ เค ใหญ่กว่าของเดิมเยอะเลยครับ แต่เบอร์เดียวกันนะ สี่สองศูนย์
นี่ไม่มี O-ring ครับ
อ๋ออันนี้ไม่มี O-ring
อ่า แต่ตัวเนี้ยจะมี O-ring ด้านใน
มันก็เลยหนาขึ้นเนาะเออใช่ใช่ใช่เนี่ยมันมี
ใช่ครับ จะมี O-ring ไว้ซับเสียงอะไรพวกนี้ครับ
มีข้อ O-ring อ๋อ อืม โอเคตอนนี้ผมก็เอารถมาทำ แคชบาร์ นะครับตอนนี้ก็ขึ้นโครงเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วก็อ่ะมาดูรอบคันดีกว่ามานี่เขาก็เป็นสภาพรถนะครับรอบนี้ทำ แคชบาร์ สีแดงแก้วนะรวมถึงด้านหลังด้วยนะครับด้านหลังนี้อันนี้คือจุดประสงค์คือเอาไว้มัดของนะครับมัดเต็นท์อะไรพวกนี้กันล้มได้นิดหน่อยรวมถึงไฟนี่นะครับสามคู่เหมือนเดิมก็มีตัวนี้เป็นตัวเอาไว้ตัดหมอกนะครับลองทักมาได้น่าจะมีของแล้วตอนเพราะคนสนใจเยอะมากนะครับแหลกท้ายนะครับขึ้นใหม่หมดเลยนะครับรวมถึงชุดข้างนี้นะครับอ่าก็ลองทักมาถามร้านพี่โมได้นะครับผม อันนี้ เพิ่มเติมมานะครับนี่เลยก็คือ ผมไปติดฟิล์มไฟหน้ามาเป็นฟิล์มสีฟ้าไฮบริดเลย อันนี้นะครับก็จะเป็น สวิตช์เปิดไฟผ่าหมากนะครับ อันนี้ก็ไปทำเพิ่มเติมมานะครับ เราก็ได้ไปทำการเปลี่ยนหลอดไฟทุกดวงนะครับ ให้เป็น แอล อี ดี นะ เพื่อความทนทานยาวๆ ใช้แบบยาวๆเลยนะครับ แล้วก็สว่างขึ้นนะครับ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะ รวมถึงด้านหลังนะครับ นี่ ปกติไฟทับทิมนะครับ มันจะไม่มีแสงนะ แต่ว่าตัวเนี้ย มีแสง พร้อมไฟเบรกนะครับ อันนี้ผมไปติดที่ร้าน แอล อี ดี Power Light นะครับ อยู่ใกล้ๆตั้งหัวเสงนะครับ บางพลัดจรัญสนิทวงศ์หกสิบเจ็ด นะครับ ถ้าสนใจออปชันแบบเนี้ย พวกหลอดไฟพวกเนี้ยนะครับ สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ เข้าไปเปลี่ยนที่ร้านได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมีออปชันที่เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมจะเน้นเป็นแบบ standard เดิมๆนะครับ มีอะไรบ้าง แล้วก็ พกอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับ ที่ผมพกไปประจำนะ เริ่มจากอย่างแรกเลยน้ำมันเครื่องค่อนข้างสำคัญนะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำแล้วกันว่าที่ผมใช้นี่คือมีตัวอะไรบ้างนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับที่ผมใช้กับเวฟนะครับ จะเป็นเกรดค่อนข้างสูงหน่อย อย่างถ้าวิ่งไกลๆเลยนะครับ ข้ามจังหวัดข้ามภาคเนี้ยผมก็จะใช้เบอร์ห้าสิบไปเลยนะ มันค่อนข้างจบกว่า แล้วก็มันปกป้องเครื่องยนต์ได้ดีกว่านะครับ วิธีการเลือกนะครับ ผมจะเลือกที่เบอร์ท้ายนะครับ เบอร์ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ อันนี้ก็ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ เหมือนกันนะครับ แล้วก็เลือกเป็นตัวสังเคราะห์ร้อยโมตุลเจ็ดพันหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็น Shell Advance สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะ ก็ใช้ได้สองตัวเลย แต่ว่าทริปนี้ผมน่าจะเลือกเอาเป็นโมตุลไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันนะครับ อันนี้คืออย่างแรกนะครับ อย่างที่สองคือลมยางนะครับ ลมยางเนี่ยก็อาจจะเติมมากกว่าสเปคนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขนของ มีน้ำหนักบรรทุกมีอะไรอย่างงี้ก็ เติมลมนะครับ ให้มันพอดีกับการใช้งาน หลักๆเลยก็จะมีไม่กี่อย่างนะครับ ที่ผมจะเช็คก่อนไปนะครับ เพราะเวฟมันไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะ สามก็จะเป็นเรื่องโซ่นะครับ ถ้าเป็นโซ่เดิมติดรถมานะครับอ่าตอนที่ผมขี่ไปแม่ฮ่องสอนรอบนั้นน่ะ รอบก่อนนะครับ มันค่อนข้างตั้งบ่อยนิดนึงนะ ต้องเช็คด้วยนะครับ เรื่องโซ่ ถ้าเป็นโซ่โรงงานก็อาจจะตั้งบ่อยนิดนึง แต่ตอนนี้นะครับผมเปลี่ยนมาเป็นโซ่โอลิงนะครับ ของ อาร์ เค เบอร์ สี่สองศูนย์ ตอนนี้ก็น่าจะไปกลับได้แบบไม่ต้องตั้งโซ่เลย ไม่ต้องเช็คเลยนะครับ ส่วนสเตอร์ตอนนี้ไล่ สิบห้า สามสิบหก เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเลย ทีนี้ก็เป็นระบบไฟรอบคันนะครับ เช็คก่อนว่าพวกไฟเลี้ยว พวกไฟเลี้ยวไฟหรี่ติดไหม อ่า ข้างหน้าก็ติดอยู่นะครับ ไฟสูงไฟต่ำโอเค เรื่องเบรกหน้าก็ดูพวกผ้าเบรกนะครับ ว่าเหลือเยอะเหลือน้อยนะครับ เพราะตอนนี้ยังเหลือเต็มเลย ประมาณนี้ในการเช็ครถ ต่อไปมาดู ของแต่งนะครับที่ อัปเดตล่าสุด แคชบาร์ นะครับ ของร้าน เคโมแลก นะครับ ที่ร้านนะครับเขาจะมีสีที่ใกล้เคียงกับสีรถพอดี สว่างจากสีรถออกมานิดนึงนะครับ ซึ่งพอทำแล้วมันดูลงตัวมากเลย โคตรชอบเลยกับสีนี้เลยนะ ทีแรกว่าจะเอาสีชมพูนะครับ แต่ว่าไม่ได้ ก็ถัดไปก็จะเป็นชิวหน้านะครับ เหมือนเดิมเลย อันนี้เพิ่มเป็นชิวดำมาตัดกับรถมากกว่าชิวใสนะครับ อันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะผลิตเพิ่มอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นตะกร้าที่ติดมากับรถนะครับ แคชบาร์ตัวนี้ใส่กันไลได้เหมือนเดิมนะครับ คิดว่าผมจะติดกระเป๋าแชท เอส ซี ยี่สิบสาม ด้วย ก็คือเอากระเป๋าวางตรงนี้ ยึดตีนตุ๊กแกนะครับ ตรงนี้ให้มันตั้งตรงนี้ได้ เพื่อใส่ของที่มันหยิบง่ายๆนะครับ จากหน้ารถที่ไม่ต้องไปหยิบไม่ต้องไปเปิดกระเป๋า เรียกว่า mini แคชบาร์ แล้วกันจริงๆเลยครับ จุดประสงค์ของการออกแบบตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะมาทำเป็นแบบมัดของอะไรอย่างนี้ เป็นการของ fairing ข้างๆได้อีกนิดนึงนะครับ แต่ก็ยึดของได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะ มีกันล้มอะไรด้วย ตอนนี้โช้คกับยางก็เหมือนเดิมนะครับ ยางก็เป็นยางคอนติคอนติสตรีทตัวนี้แบบเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดที่เคยลองมาแล้วนะครับ ของเวฟตัวนี้จบแบบจบเลยนะครับ ชอบมาก รวมถึงโช้ค อันนี้เป็นโช้ค Profender นะครับ Profender รุ่นแฟตสามารถปรับ preload ได้ ปรับ rebound ได้ สิบหก คลิกนะครับ ตอนนี้คือลงตัวแล้วช่วงล่างนะครับ รวมถึงข้างหน้าก็เสร็จมาเรียบร้อยแล้ว เวลาบรรทุกของหนักๆนี่คือแบบรถ firm มากเลย รถเปล่าๆนี่อาจจะกระด้างนิดนึง เพราะว่าเราเซ็ตโช้คมาสำหรับขนสัมภาระนะครับ โซ่ก็เป็นโซ่ O-ring เรียบร้อย มีที่ชาร์จมือถือ power outlet นะครับ อยู่ตรงนี้ ก็ชาร์จมือถือไปด้วย แล้วก็ขี่ไปด้วยได้เหมือนกันนะครับ คือข้อดีคือมันมันมีที่วางตรงนี้ แล้วก็ชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับ ไฟคันนี้นะครับ ก็ติดสามคู่นะ จริงๆอ่ะตั้งใจไว้แค่สองนะครับ แต่เผอิญตอนไปติดร้านพี่ชิวก็นี่นะครับ ได้ตัวนี้มาเพิ่มนะครับ ชอบ โอ้โห น้ำมันยางแดงหมดเลย โมตุน อันนี้ก็เป็นน้ำมันจากทริปที่ผมไปแม่ฮ่องสอนมานะครับ รอบนั้น ตอนนี้ก็มัดเต็นท์ติดข้างๆไว้เรียบร้อยนะครับ ก็คือดีเลยอ่ะ มันมันเป็นช่องนิดเดียวนะครับ มัดเต็นท์เข้าไปกับ แคชบาร์ เอาไว้รองรับ โดยเฉพาะเลยไม่ต้องไปผูกติดกับตัวชุดสีนะครับ fairing แทบไม่ยื่นออกมาจากตัวรถเลย เนี่ยพอดีกับแฮนด์เลย เตรียมรถข้ามวันข้ามคืนเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางพรุ่งนี้นะครับ รอบนี้เราน่าใช้เป็นกระเป๋าแชท ตัวนี้เป็น ที อาร์ ห้าสิบ นะครับ เป็นกระเป๋าที่สามารถใส่กับถาดของแชท สี่สิบแปด ได้นะ ตอนนั้นก็เอาไปกับพวกเสียตึงนะครับ ที่จังหวัดเลย เอาใส่ฟอร์ซ่าไป รอบนี้ก็เอากลับมาใส่น้องเว็บนะครับ ต้องบอกกันว่ารอบนี้ผมคิดว่าจะพยายามไม่ผูกข้างเยอะนะครับ ก็มีแค่เต็นท์อ่ะอันนึง แล้วก็จะไม่วางของบนเบาะนะครับ เนื่องจากว่ามันจะเติมน้ำมันลำบาก <laughs> ผมชอบแบบเติมน้ำมันง่ายนะครับ ก็เลยคิดว่าจัดของยังไงก็ได้ให้มันไม่บังเบาะ ไม่ออกข้างเยอะนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะแปะกระเป๋าตัวนี้ด้วยนะครับ ใส่กระเป๋าตัวนี้ไป ก็เดี๋ยวอะไรที่มันหยิบง่ายๆ ผมก็จะไว้ในกระเป๋านี้ เช่นเสื้อกันฝนนะ เอาไว้ตรงนี้ ไฟฉายอะไรต่างๆนะครับ ก็เอาไว้ตรงนี้ได้ ก็ทริปนี้ค่อนข้างเตรียมตัวดีนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไปกางเต็นท์ด้วยนะครับ แล้วกาวอันนี้ซื้อจากโฮมโปรนะครับ ก็ถ้าติดแล้วคือต้องติดเลยนะ มันแกะออกยากมากเพราะกาวมันเหนียวมาก ก็คือนี่ใช้แค่นี้แปะ เวลาเติมน้ำมันก็ต้องถอดดีนะ เพราะว่ามันติดที่เหลือก็เดี๋ยวขนของขึ้นรถก็พร้อมออกแล้วนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการเตรียมตัวออกทริปในทริปนี้นะครับ ทริปแม่ฮ่องสอนนะ กับเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวใหม่นี้นะครับ ทั้งแคชบาร์ ทั้งไฟเอ่ย แล้วก็การเตรียมตัวการเตรียมรถนะครับ ของผมเองนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ สามารถเอาไว้ปรับใช้ได้เลยนะครับ อย่างน้อยก็เป็นวิธีการดูแลรถคร่าวๆนะครับ ก่อนเดินทางไกลนะ โอเค เรามาตามชมคลิปหน้ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินทางจากกรุงเทพไปแม่ฮ่องสอน ไปชมทุ่งดอกบัวตองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ไป